อ๋อมันเปลี่ยนไป
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
ตลาดกลางมันจะกระตุกกระตุก
เอ้ยคืออะไรอ่ะทำไมมันหายไปไหนหมดอ่ะ
เขาลบพี่เขาลบตอนแรกมันบั๊กตอนแรกมันบั๊กทำให้
เขา
แล้วมีอะไรปะเนี่ยอันนี้มีอะไรปะเนี่ย
อ๋อมีวิ่งรอบสนามพี่อยากไปวิ่งมั้ยล่ะตอนเนี้ย
ไม่วิ่ง
เอ้ยเขาเคลียร์กันแล้วนะ
เคลียร์อะไร
ใช่ดีกันแล้วดีกันแล้ว
โอเคโอเค
อาตี๋ก็แจ็คกี้แต่ว่า
เอาน้ำแป๊บนึงล็อกรถไปก่อน
แต่ว่ามีประเด็นอื่นอีก
ใครอ่ะประเด็นอะไรอ่ะ
ประเด็นกับมาดีกับจุกกับเจส
ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอะไรอ่ะ
ก็เรื่องของมาดีก็คือก็ที่ไปแบบไปเสริมคนแรกเลยนะเพราะว่าตอนแรกมันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ว่า มาดีเลือกที่จะเข้าไปก่อนมันเลยทำให้เรื่องมันบานปลาย แล้วก็ เรื่องของจุกกับเจสก็ เขารู้มาแล้วว่าเป็น spy กัน ที่เข้าฝั่งขาวฝั่งดำเนี่ย
จุกกับเจสเป็น spy คือยังไงเป็น spy ให้นี่เหรอ ให้พี่ตีเหรอ
ไม่ให้ลุง
เอาเหรอ
ใช่ ก็เลยยังไม่เคลียร์ในประเด็นนี้
โอเค
โอเคนั่นแหละก็เหมือนจะจบแล้วแต่ก็แต่ไม่น่ามีอะไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เคลียร์กัน
ใช่ใช่ เฮ้ยอยากโดนเอแซฟแทงว่ะไอ้เหี้ย อยากโดนอ่ะอยากคนจิตอยากโดนอ่ะอยากจะเข้าที่ท้องอะไรเงี้ย
ขอร้องขอร้องขอร้องพี่ให้ผมกันบ้านดีๆเถอะ
เย้โคตรดีอ่ะโคตรดีอ่ะพี่
เอ้ยหมีว่างบ้ามีใครว่างงัดบ้านเป็นไหมเนี่ยจ้างงัดบ้านหน่อยดิเอแซฟอ่ะ
หลังเท่าไหร่
หลังก็หลังไอ้นี่ไงหลัง
นี่คนที่พี่ควรจ้างไงอยู่นี่อยู่นี่ยืนอยู่นี่หัวเดิมอยู่นี่ซื้อฮูดขาว
อ่ะมึงงัดเป็นใช่ไหม แล้วมึงจะรับไหมมึงรับไหมมึงรับไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
ก็
กำลังหาอยู่เหมือนกันเนี่ย
ก็มึงเอาตั๋วตีวุฒิไป3ใบแล้วก็เอาเงินบวกไป3,000คุ้มไหม
โอเคเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
อย่างนั้นรอก่อนเดี๋ยวขอทำก่อน
โอเคโอเคพี่ได้แซมได้ถูกละ
ทำไมอ่ะ เอาตั๋ว1,700นะเว้ย
ผมไม่รู้ราคาตั๋ว
ตั๋ว1,700แล้วมึงคูณ3ดิอ่ะ
1,700อะตอนเนี้ย
ตั๋วเท่าไหร่ตอนเนี้ย
พี่มีกี่อันดีกว่าพี่มีกี่อันดีกว่า
ฮะมี100หลังอ่ะถ้าทำอ่ะ ตั๋ว1,700อ่ะมึงคูณ3ไปแล้วก็บวกกันอีก3,000อ่ะเท่าไหร่อ่ะ ก็ตีไปแล้วประมาณหลังละ8,000กว่า
แบบ1,100กำไร100โอเคไว้ว่ากันพี่
เอาไปเค เอาป่ะเอาป่ะ ก็เอาตั๋วไป3ใบแล้วก็เงิน3,000บวกเข้าไปเพิ่มอีกเอาป่ะ
ได้แต่ผมต้องเคลียร์ของอันนี้ให้เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมมาบอกพี่
โอเคโอเค คุยแจ็คดิ แจ็ค ฮัลโหล
ก็ว่าไง
มึงโกรธกูปะ
โกรธ
เอากูเข้าใจมึงนะเว้ยเรื่องที่จะโกรธอ่ะกูไม่ว่าหรอกแต่กูอะสงสารแก กูมั่นใจแหละกูดูบนบ้านกูดูหลายวันแล้วเพราะว่า ตอนแรกกูก็อยู่ข้างมึงแหละแต่กูสงสารแกไงเพราะว่าแกไม่มีใครเลยอะ จริงๆกูจะเข้าฝั่งมึงแหละแต่กูเห็นน้องวินเทอร์เฟลปุ๊บ อยู่กับมึงตลอดเลยอะ กูว่าอย่างไงก็อยู่ข้างมึงอยู่แล้วแหละ
อืม
ตอนแรกกูชุบมึงมึงก็เห็นใช่ไหม
อืม
กูอยู่ข้างมึงนั่นแหละแต่กูแค่สงสารพี่ตีเฉย
ถ้ามึงว่าถ้าเขารู้สึกว่ามึงแค่สงสารเขาอะเมื่อเขาจะเสียใจปะ
ก็เสียใจแหละไอ้เหี้ยแต่แบบ กูก็อยากให้แกหันหลังมาก็มีเจอกูหน่อยอะแบบว่ามีคนข้างอะ
อืมช่างมันเถอะ กูไม่ได้คิดอะไรแล้ว
ไม่ใช่ เอาดีๆเอาดีๆเอาเคลียร์กูตรงนี้ดิ
ไม่มีไรไม่มีไร
มั่นใจ ถ้ากูทำอะไรไม่ดีไปกูขอโทษแล้วกัน
ใช่ใช่ไม่เป็น เด็กน้อยเฮียเรื่องเนี้ย
แต่กูก็แบบแอบหน่อยนิดนึงอะที่มึงบัฟกูแบบ เหี้ย
อืม
เหี้ยบัฟโคตรแรงเลยมึงอะ
ว่าพี่อะไรกูด่าไอ้เฮียมาดีตัวเดียว
ไม่มึงบอกว่าอะไรมึงแทงกูแล้วบอกว่าเออเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย สู้ไม่ได้โดนกูสวนตลอดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เฮียก็มึงกากอะก็มึงต้องหัดดิเฮียหัดกันดิ
อ้าวก็ กูก็กากไงกูก็ยอมรับเออกูก็ไม่ได้เถียงอะไรกูกากไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ยกูกากจริงเรื่องตีอะ
เออ มันแค่คลิกขวาแค่นั้นอะมันยากตรงไหนวะ
เออ นั่นแหละกูก็กากจริง
ไอ้เฮีย
บางทีมึงก็ไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้เหี้ย
ปั๊มยาต่อหน้าตลอดเวลา
เล่นไม้ไม่คล่องไงเล่นไม้ไม่คล่อง
เออเออ
อยู่ข้างมึงนั่นแหละ
ง่วงนอนง่วงนอน
กูขอโทษเลยกัน
คิว
ชิวมั่นใจ ไม่แบบ เก็บไว้ในใจนะกูขออะไม่เก็บไว้ในใจตรงๆโอเคโอเค
ถ้ากูเป็นอะไรกูไม่คุยกับมึงหรอก
45พี่เอ้ย48